เอาละครับผมสวัสดีคุณผู้ชมนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยววิดีโอนี้อยู่ใน construction นะครับอยู่กับงานที่ ดี แอล ซี เครื่องบินเหมือนเดิมนะครับผม ถามว่ามันน่าสนใจไหมผมตอบเลยนะครับไม่เท่าไหร่นะท่านผู้ชมแต่ เออแต่อาจอาจจะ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 ทำไปเรื่อยๆอาจจะน่าสนใจก็ได้นะโอเคครับผมเดี๋ยววิดีโอนี้จะเอา เอาเดี๋ยวเอาแคทขุดตรงนี้นิดนึงนะครับขุดไปตรงนี้แล้วก็จะเอา เจ ซี บี นะครับมาตักดินใส่ดัมลองดูนะว่าจะเป็นยังไงแล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับไป เดี๋ยวลุยกันเลยโห ค่อนข้างที่จะสูงนะครับสำหรับแคทนะครับผมค่อนข้างที่จะขึ้นยากนะครับ ดูตัวเดินดู control เขาดิ แหมห้องเก๋งเขามันดีจริงๆนะครับเบาะก็นุ่มนะครับผม โอเคเข้ามาภายในก็ประมาณนี้เลยครับผมไปเดี๋ยวขับกันนะท่านผู้ชม โอเค แหมสุดยอดสุดยอดอืดอ่ะต่อจากวิดีโอที่แล้วเลยนะครับผม ก็คือเราจะต้องอ่าขุดขอบก่อนแล้วกันนะท่านผู้ชม คือถามว่าดินแข็งไหมก็ค่อนข้างที่จะแข็งนะครับแต่ว่ารถมันแรงอ่ะแล้วโทษทีละกัน ก็รถแรงอ่ะเนาะ นี่ รถแรงรถแรง อืบอ่าดึงมาดึงมา เนี่ยครับแข็งมากๆเลยนะ โอเควิดีโอนี้ขุดแป๊บเดียวครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะเอา เจ ซี บี มาตักใส่ดัม นะครับท่านผู้ชมครับตามแผนตามแผนเป๊ะๆตามแผนเป๊ะๆเลยนะครับผม ว่ากันไปเลยว่ากันไปเลยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งจอดจอดรับโทรศัพท์ครับผม จอดรับโทรศัพท์นะครับนี่ ฟืบ ดึงมาดึงมาดึงมาโอ้ยอาร์มิดดึงมาไม่อยากจะมานะครับผม ไม่อยากจะมาเลยนะท่านผู้ชมเพราะว่ามันหนักมันมันมันต้านนะครับมันดินมันแข็งนะครับผม ดีนะมันขุดไปลึกแล้วขุดลึกกว่านี้เหนื่อยครับผมบอกได้เลยว่าเหนื่อยนะครับทุกคน เหนื่อยศาสตร์รัสเซียบอกได้เลย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยอะไรเนี่ย โอเค โอ้โหโอ้โหดูดู โอ้โหโคตรผิว โอ้โหดูดิผิวขนาดไหนอ่ะ รถคันใหญ่ๆอ่ะ โอ้ รถคันใหญ่ๆขับโคตรผิวอ่ะ บอกไว้เลย ขับขนาดนี้นี่ของจริงนี่โอ้โห โดนเละนะครับผม ครับขณะนี้ของจริงเนี่ยโดนด่าเลยนะครับ อืดอืดอืด ถามว่าทำไมไม่เอาแคทตักใส่ดัมเลยก็เดี๋ยวอยากลอง เจ ซี บี ดูบ้างนะเออเอาเอางี้เดี๋ยววิดีโอนี้เอาแคทเอาเป็นวิดีโอวิดีโอไปเดี๋ยววิดีโอหน้าเอา เจ ซี บี แล้วกัน นะครับผม วิดีโอหน้าเอา เจ ซี บี แล้วกันเนาะท่านผู้ชมเนาะ เอาเป็นคลิปเป็นคลิปไปแล้วกันเนาะท่านผู้ชมเนาะเออ ไหนๆก็วิดีโอนี้ก็เอาแคทมาแล้วก็จัดต่อเลย เพราะว่าแคทมันบุกกี้มันใหญ่อยู่แล้วไงเนาะ ขับแบบพิ้วๆอ่ะท่านผู้ชมขับแบบพิ้วๆอ่ะเออ ขับแบบพิ้วไหวเลยพิ้วไหวเลยดังสายลมมันลอย อืดอืดอืดโอ้โห เอา อะไรวะเนี่ยเฮ้ย โอ้โหอีบ้าจอดับ ผมตกใจหมดจอดับท่านผู้ชม โอ้โหจอจอจอที่เล่นเกมอ่ะดับแต่จอในโปรแกรมอัดไม่ดับนะ ก็เลยตกใจไปนิดนึงมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้หลายครั้งแล้ว น่าจะไฟแบบไฟกระชากหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ถึงกับขั้นจอดับเลยอ่ะ หนักจัด ถามว่า control ตัวนี้มันหนักไหมผมตอบได้เลยว่าหนักนะท่านผู้ชมไม่ใช่ control ที่เบาหวิวนะครับไม่ใช่ control ที่แบบว่า โยกไปแล้วมันจะไปเลยไม่ใช่นะต้องออกมีแรงนิดนึงนะครับผม ต้องมีแรงนิดนึงนะครับ นะ ถ้าถ้าถ้าเราจับอย่างเงี้ยมันจะโยกค่อนข้างที่จะยากนะครับท่านผู้ชมเราต้องจับไปปลายนะครับ จับไปปลายจะโยกง่ายหน่อย อันนี้คือขับเร็วสุดแล้วนะท่านผู้ชม ไม่ต้องเก็บให้ละเอียดก็ได้ พอประมาณพอประมาณ พอประมาณพอประมาณ เอ้ย เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วโอเคครับผมเดี๋ยวเอาตักใส่ดำแล้วกันเนาะทีนี้เนาะอ่าเดี๋ยวตักใส่ดำนะครับผมเดี๋ยวมาดูการค้ำแบบผิวไหวกันเลยนะครับผมผิวไหวดังสายลม นี่โอ้โหไม่ได้ไม่ได้ เฮ้ยอย่าอย่าจมดิ โอ้โหดูดูดูการขับแบบผิวไหวครับผม อ่าผิวไหว ขับขนาดนี้นี่โอ้โห จะไม่โดนด่าเหรอลูกพี่ ปั่นแท็กก่อนนะผู้ชมผมปั่นแท็กก่อนนะ เออเดี๋ยวแท็กตกครับเดี๋ยวแท็กตกเดี๋ยวแท็กตก เอาแล้วเปลี่ยนมุมกล้องดิโอ้โหอะไรวะเนี่ย เอาโอ้อืมทุบทิ้งได้ปะเนี่ย แม่อะไรวะเนี่ย เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ อืดเนี่ยเดี๋ยวแท็กตกครับผม ไม่ได้ครับไม่ได้เดี๋ยวแท็กตกครับเดี๋ยวแท็กตก อืออ่าเดี๋ยวแท็กตกครับไม่ได้นะครับ ตักดินใส่ดำก่อนนะท่านผู้ชมไปเดี๋ยวผมไปเอารถดำมาก่อนละกัน โอเค อือตักดินใส่น้ำเดี๋ยวเททอยทอยแถวแถวนี้แหละนะไม่ต้องไปเทไกลหรอก อันนี้แค่เริ่มต้นทำสนามบินนะท่านผู้ชมอันนี้แค่เริ่มต้นเท่านั้นเองนะนี่เรายังแบบว่าไม่ได้แบบเจาะลงเจาะลึกอะไรทั้งสิ้นนะครับ อันนี้แค่เริ่มต้นเท่านั้นเองนะครับผมโอเคครับลองครับลองไปเดี๋ยวไปตัก อ่าดินดีกว่า นะครับผมไปขับแบบผิวไหวนะครับผิวไหวดังสายน้ำอ่ะท่านผู้ชม เนี่ย พลิ้วไหวพลิ้วไหวดังสายน้ำครับงานเร่งครับงานเร่ง คืออันนี้เป็นงานสร้างสนามบินเลยนะท่านผู้ชมไม่ใช่แค่งานปรับปรุงนะครับ เป็นงานสร้างเลยนะครับ ค่อนข้างที่จะเร่งนะครับผม โอ้รถแม่งเร็วทันใจดีจริงๆว่ะ รถเร็วดีจริงๆว่ะ เนาะ รถมันเร็วดีดีมากๆเลยอ่ะ มันมันมันทันใจไปหมดเลยอ่ะ โอ้ยใช้แคทใช้ใช้แคทแล้วทำไมมันเร็วมันตักเร็วจังวะ เดี๋ยวลองลองใช้ เจ ซี บี สักหนึ่งวิดีโอแล้วกันนะครับ ลองลองเดี๋ยวลองใช้ เจ ซี บี สักหนึ่งวิดีโอนะครับผม โหดูลงลงคือปุ๊บลงคือถึงเลยอะ ลงคือถึงเลยนะผม แหมโคตรดีอะ อุ้ยดีดีจริงอันนี้ดีจริงครับอันนี้ดีจริงครับทุกผู้ชมครับ ดีจริงดีจริงดีจริงลงปุ๊บถึงปั๊บนะครับผมโคตรดีอ่ะบอกได้เลย โอเคเดี๋ยวมาดัมแถวๆนี้แล้วกัน ไม่รู้เขาจะทำอะไรนะ ผมดัมไว้ก่อนอะ นะครับผมดัมไว้ก่อนดัมไว้ก่อน งานค่อนข้างที่จะเร่งนะครับเพราะว่างานสร้างสนามบินนะครับผม เร่งเร่งอยู่ค่อนข้างที่จะเร่งอยู่ เร่งเร่งพอสมควรเลยแหละ มีมันมีกำหนดเสร็จด้วยนะครับ ก็คือพื้นที่ล้างๆฝั่งนู้นอ่ะคือจะเป็นพวกสนามบินหมดเลยนะครับ หอบังคับการอะไรพวกนี้จะเป็นเป็นเป็นหมดเลยนะครับท่านผู้ชม โอเค ค่อนข้างที่จะเร่งพอสมควรนะครับมาอีกสักเที่ยวไป โอเคครับผมอีกสักเที่ยวอีกสักเที่ยว ฟืบแคทแคทแคทน่าจะต้องได้ออกแคทอีกสักคันมั้งนี่ไม่ทันกินแล้วเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวถอยก่อน ฟืบเนี่ยเห็นไหมลงลงคือลงเลยนะ ไม่มีแบบว่าลีลงลีลานะครับผม อืดโอ้โหโอ้โหดึงมาดึงมาอือดินค่อนข้างที่จะแข็งนะครับ เนี่ยแป๊บเดียวหมดแล้วอ่ะดินอ่ะต้องได้ถอยอีกแล้วอ่ะเฮ้ยเร็วจังวะ เต็มแล้วเต็มแล้วได้ออกแล้วแป๊บเดียว โอ้โหได้ออกแล้วแป๊บเดียวครับผม โอ้โหนี่อย่างนี้งานมันก็ออกรัวๆเลยดิถ้าอย่างเงี้ย เออ งานก็ออกรัวๆนี่เลยครับผมถ้าอย่างเงี้ย โอ้โหโอเคครับทุกคนเดี๋ยวไปเทเที่ยวนี้ก็พอนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่วิดีโอหน้าแล้วกันนะครับผมอุ้ยมีลมมี ลมหมุนด้วยเหรอเมื่อกี้ ใช่เหรอมีลมหมุนด้วยเหรอ ปึ๊บโอเคมืดแล้วมืดแล้วมืดแล้วทุ่มหนึ่งแล้วจะสองทุ่มแล้วเนี่ย คือบ้านเขานี่สองทุ่มนี่คือแบบ ทำไมมันมืดเร็วจังวะเอ้ยทำไมมันยังสว่างอยู่บ้านเราคือแบบไม่มีพระอาทิตย์แล้วนะ ไม่มีแสงแล้วนะเนาะถ้าทุ่มหนึ่งเนาะ เฮ้ยพี่พี่พี่หลบหน่อยดิพี่เออ โอเคผมเจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับเดี๋ยววิดีโอหน้าลองเอา เจ ซี บี ลองตักดูนะว่าจะเป็นยังไงครับผมสวัสดีครับ